ไม่เป็นไรค่ะ
เหลืออีก3 นาทีนะครับในการทำ Star Party ตอนนี้เราได้ประมาณ400ดวงขาดอีกแค่ 2,000 เท่านั้น
ดีแล้วเนี่ยเมื่อเช้า ผู้ปกครองที่โรงเรียนเขาถ่ายรูปให้ไงก็ไม่มีรูปหรอก
ใช่ คุณไก่ส่งมา99ดวงคุณเชอรี่99 ดวง
นี่เมื่อเช้านี้
นี่ นี่ครอบครัว ขยายนิดนึง
วันนี้วันนี้ทำให้มันหลุดใช่ไหมคะมีทำให้ลูก อ่ะ
ใครอยากส่งเราให้เราส่งตอนนี้นะครับอยู่ในช่วง Star Party ครับผม เดี๋ยวกลับมาถ้าเผื่อเรายังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อก็ถ่ายด้วยกันหน่อยไหมทั้งครอบครัว
เดี๋ยวต้องไลน์ไปบอกครูว่าอย่าเปลี่ยนชุด
อะไร
เพราะว่า ไอวานั่งข้างๆน้องได้ไหมลูกซิดดาวได้ไหมคะ นั่งข้างๆกันใกล้ๆกันนิดนึงได้ไหมคะนั่งตรงนี้ได้ไหมคะ ขยับได้ไหมคะ ไม่ได้ ไอวาขยับหนีเราไม่ช่วย อ่ะนั่งข้างๆกันอย่างนี้ค่ะอุ้ยสวยจังเลย อ่ะถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปยิ้มหวานค่ะ ยิ้มหวานค่ะ
เหลืออีก1 นาทีครึ่งครับตอนนี้อยู่ในช่วง Star Party นะ ถ้าอยากส่งดาวส่งตอนนี้นะครับผม
คืนนี้อัญญามีลูกสวยอยู่คนเดียวเลยอ่ะ เออไอวานั่งเร็ว
คุณพัฒนาส่งมา100ดวงคุณอ๋อส่งมา50ดวง
อัญญา ไอวา ไอวา
คุณมิมิวส่งมา99ดวง <coughs> อ่ะ1 นาทีสุดท้าย
อัญญาคะยิ้มหวานหน่อยสิลูกอัญญา อัญญา อัญญานั่งมาจริงๆอุ๊ย อุ๊ยแกะออกมาทำไม
พี่ชายไปไหนพี่ชายไปโรงเรียน
<laughs> รู้ไหมเขาจะทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
<coughs> คุณภาวินีส่งมา100ดวง คุณ
เขาจะขี่ขาเราไง เดี๋ยวเขาจับขาเราขี่ใช่ไหม
เหรอ ยังไงอะ
เขาจะให้แบบนี้ทำอย่างนี้ใช่ไหม จะขี่
เป็นไรลูกอ้าว
ทำให้
มา
มีรอแล้วนะ
อ๋อเขาอยู่ข้างล่างลูก
มาเลย
นี่ค่ะ
นี่อัญญาชอบเล่นอย่างนี้
ลงมา
บินบินสูงสูงแล้วนะ one two สูงสูง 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 ฮึบ
อ่ะใส่บิ๊บดีกว่า
นี่นี่นี่
ใส่สายเดี่ยวนี่
มันโปใช่ไหม
มันโปใส่บิ๊บใส่บิ๊บ
ใส่บิ๊บใส่บิ๊บ
ใส่บิ๊บใส่บิ๊บค่ะ
ได้ทีละคนสิ
บิ๊บก็สวยนะ
ไอวาใส่บิ๊บหน่อยนะ ไอวามาหามามี โอ้เก่งค่ะ
ไอวาคนเก่ง
ติดให้ก่อนนะคะ แต่เพิ่งไปลูกยังไม่เสร็จค่ะลูก โอเค
เอาเราได้ Star Party แล้วเฮ้ยทำไมแป๊บเดียวขึ้นมา 5,000 แล้ว คุณธนิสราส่งมา100ดวง
สูงสูงแล้วนะ สูงสูงอัญญา เดี๋ยวเวลาเขายิ้มนะมันจะเห็นฟันเขา ฟันบนที่มันแบบเล็กๆอะ จะดิ้นทำไมฮะโอ๊ย สูง
แต่ว่าเธอต้องไปเคลียร์ไอวาแล้วล่ะ
ไอวาสูงสูงไหมลูก จะไปจี พ่ออยู่กับอัญญาไป จะไปจี เอามีภาพ
คุณมุกบอกว่าอยากมีลูกสาวเพราะบ้านนี้เลย Happy Valentine
นี่มามีอันนี้ให้อัญญา เบ มีแม็กคาทาเหรอ มีแม็กคาทาเหรอคะ
อุ๊ย
นี่มีให้วานะ ไอ้วาอุ๊บ งั้นไอ้วาแป๊บนึงแป๊บนึง
คุณจตุรพรส่งมา99ดวง
เป็นอะไรต้องมาต้องลง
คุณวรุณนภาส่งมา100ดวงคุณสาวิตรี10ดวงคุณบูมบูม10ดวง
นี่ ไอวา ล้างก้นใส่ลูก
คุณเชนฟังส่งมา500ดวงขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ เหมือนมีคุณจักใช่ไหมเนี่ยคุณจักใช่ไหมที่ส่งมา 2,500 ดวงเนี่ย ใช่ไหมเดี๋ยวนะ ใช่คุณจัก 2,500 ดวงบอกว่า Happy Valentine's Day นะคะ <coughs> มีช่วงนี้ใครป่วยมั้งผมป่วยอยู่เนี่ย เจ็บคอ <coughs>
แป๊บนึง
เนี่ย ลูกสาว
อุ๊ยมันไม่หอม จ้า
อันเนี้ย
ไหนไอวาดมที่หอมไหมคะ หอมไหม
คุณบีส่งมา99ดวง
หอมขึ้น ไหนไอวาดมที่หอมไหมคะ
ขอบคุณคุณจักอีกทีนะครับ อุ๊ย มันจะพังหรือเปล่าลูก มันจะพังแล้วป่ะ
ไหน
ไหนพูดเสือสิเสือ เสือ ไหนพูดเสือให้พ่อฟังหน่อย พ่ออยากฟังหนูพูดเสืออีกอะลูก เมื่อคืนนี้ไม่รู้ใครได้ดู <coughs> ไลฟ์ใน TikTok หรือเปล่า อัญญาเขาพูดเสือชัดมากเลย ผู้ใหญ่บางคนยังพูดเสือไม่ได้เลยนะ จะออกเป็นแบบต่อเต่าเตือ อุ้ย <coughs> ไอวาไปเข้าห้องน้ำอยู่นะ จะขันจีค่ะ คุณพัชราพรส่งมา100ดวง คุณหญิงบอกว่าเสื้อผ้ารับวาเลนไทน์มากเลยค่ะ Happy Valentine วันนี้มีใคร <coughs> ไปทำอะไรบ้าง อุ้ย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  อุ้ยทำไมทำแบบนี้เราเล่นนี้ดีกว่าเล่นอันนี้ดีกว่า ลูกสาว จริง ขอบคุณทุกคนที่ช่วยส่งดาวนะวันนี้เราทำ Star Party สำเร็จอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่าไงคะลูก เป่าอ่ะหนูเป่าอ่ะเมื่อกี้หนูเป่าเหรอ ฮะ เมื่อกี้หนูเป่าอ่ะลูก <coughs> คุณอารยาส่งดาวมาให้เรา500ดวงบอก Happy Valentine's Day ค่ะ
อันนี้
<coughs> มีใครไปจดทะเบียนสมรสมั่งไหมวันนี้ พ่อก็ใส่เสื้อเหมือนลูกสาวนะดูสิเห็นไหม ลายเดียวกันเลย <coughs> ไม่เหลียลูกตกกระปรก
ค่ะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวหนูเอาหนู กินไหมล่ะ
อัญญาพูดเสือหน่อยได้ไหมลูก เตือเสือไหนพูดสิ
อืม ให้เขาดูอันนี้ให้เขาดูอันนี้
เสืออันนี้อะไร นี่ ไหนพูดสิ อันนี้อะไรลูกอันนี้อะไรคะ อันนี้อะไร ไหนพูดสิเสือ พูดก่อน พูดก่อนอัญญาเสือ ไอวามาแล้ว ไอวาพูดหน่อยสิลูก
กระโปรงติดจากแร้พ่อ
ไหนอ้อแอ <coughs> คุณแพตตี้สมายบอกว่าคิดถึงลูกตอนเล็กๆจังเวลาผ่านไปเร็วมาก เนอะ รู้ตัวอีกทีก็แบบเริ่มพูดได้แล้ว วิ่งได้แล้วเริ่มพูดได้แล้วเล่นรถไถได้เร็วด้วย เมื่อวานนี้อัญญาเล่นรถไถเร็วมาก <coughs> โตเร็วจังเลยลูก อันนี้เรียกว่า What's this? ไอวาไอวาพูดได้ไหมลูกเสือ พูดได้ไหมคะ ไอวา นั่งดีๆแล้ว ไอวานั่งดีๆอึ๊บไม่นั่งพับขา เก่งค่ะ <coughs> พาน กินต้มเลือดหมูกันไหม สั่งมากิน <coughs> คุณพัทราพรส่งมา99ดวงแถวนี้ต้มเลือดหมูและอร่อยมีใครแนะนำไหมมีใครอยู่แถวนี้บ้างไหม คุณลิงฟิงเกอร์ คุณออนวีส่งมา100ดวงคุณผู้การบ้านผู้กองบ้านนอกส่งมา50ดวง มีงานวันไหนมีงานวันที่16ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันแห่งความรักนะทุกคน อ้าวหนูไปถีบพี่ดิงเขาทำไมอ่ะ ไม่เอาไม่เอาไอวาน ไม่เป็นกุลสตรีเลยอะ เฮ้ยไม่น่ารักละ เนี่ยนะ อันนี้อะไรคนนี้ใคร เสือ มาพูดสิเสือ ไอวาพูดก่อนเสือ อุ้ย